สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูณเดชน์อีกเช่นเคยนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับวันนี้ก็ยังคงเป็นวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองซึ่งวันนี้เพิ่มเติมคือครูณเดชน์มาสอนหัวข้อใหม่อีกแล้ววันนี้เป็นเรื่องมาตราส่วนนั่นเองครับซึ่งบางคนบอกว่าครูขามาตราส่วนเนี่ยคล้ายๆอัตราส่วนไหมฮะไม่เหมือนกันนะครับนักเรียนแค่คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนถ้านักเรียนอยากรู้แล้วว่าเอ๊ะเจ้ามาตราส่วนเนี่ยมันเป็นยังไงนะดังนั้นให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนของอักษรคณิตศาสตร์ป .6 เล่มหนึ่งไปที่หน้าหนึ่งร้อยสามสิบได้เลยครับ นี่เมื่อเรียนเปิดมาแล้วจะเจอเป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเองครับ ซึ่งหัวข้อนี้ครูเนตมาสอนในเรื่องของมาตราส่วนนะครับ มันจะคล้ายๆกับอัตราส่วนครับแต่ไม่ใช่นะมันคล้ายๆกันเฉยๆแต่ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะครับลองมาดูว่ามันแตกต่างกันยังไงครับเริ่มเลยมาตราส่วนนะครับเป็นมาตราที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่าง ขนาดจริงๆเออและขนาดย่ออ่าของวัตถุต่างๆเอาละครับ ดังนั้นมาตราส่วนเนี่ยคือเป็นการบอกความสัมพันธ์ระหว่างขนาดจริงกับขนาดย่อนักเรียนเคยเห็นไหมว่าเวลาเขาวาดแผนที่อ่าเรียนน่าจะเคยเห็นเนาะเขาวาดแผนที่ของจริงมันใหญ่กว่าแผนที่ตั้งเยอะถูกไหมครับแต่เขาย่อมาให้มันอยู่ในแผนที่อันนั้นแหละเราเรียกว่ามาตราส่วนนั่นเองครับซึ่งมาดูรายละเอียดลงไปลึกอีกนิดนึงว่ามันคือยังไงนะโอเคนะเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่ามาตราส่วนเนี่ยคือแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างขนาดจริงแล้วก็ขนาดย่อของวัตถุต่างๆที่แสดงในรูปภาพ หรือแสดงความสัมพันธ์ระหว่างระยะทางก็ได้โอเคนะบนแผนที่ที่ครูพูดถึงเมื่อกี้เนาะกับระยะทางจริงโอเคนะครับ ระหว่างสถานที่สองแห่งได้นั่นเองแล้วเวลาเขาพูดถึงมาตราส่วนก็คือจะพูดถึงสถานที่หรือวัตถุสองอย่างสถานที่สองแห่งอะไรก็ได้พูดถึงระยะทางก็ได้ครับหรือว่าพูดถึงลักษณะรูปร่างที่มีขนาดจริงกับขนาดที่ย่อมาแล้วก็ได้เหมือนกันโอเคนะซึ่งครูขอยกตัวอย่างให้ดูแบบนี้ครับ พิจารณารูปต่อไปนี้เป็นรูปเก้าอี้ครับเก้าอี้ตรงนี้นะสูงเท่าไหร่เอ่ยสี่เซนเอาแล้วครับ อันนี้คืออะไรอันนี้คือเขาย่อมาแล้วเขาย่อบอกว่าเฮ้ยความสูงของเก้าอี้นะครับเท่าไหร่สี่เซนถามว่าจริงๆเก้าอี้จะสูงสี่เซนไหมนักเรียนไม่สี่เซนนักเรียนนั่งไม่ได้เลยนะนอกจากเป็นเก้าอี้เด็กเล่นเออเก้าอี้ของเล่นอะไรพวกนั้นเนาะอ่ะลองมาดูครับดังนั้นดูในกรอบสีฟ้านิดนึงครับเขาบอกว่า ความสูงของเก้าอี้คือหนึ่งร้อยเซนติเมตรอันนี้คือความสูงจริงๆนะครับอันนี้ก็คือความสูงจริง ชึบ ความสูงของเก้าอี้ในรูปคือสี่เซนติเมตรดังนั้นสี่เซนตัวนี้หมายความว่าเขาไปไงมาแล้วเขาย่อมาแล้วโอเคนะก็คือหนึ่งร้อยเซนก็คือขนาดจริงอันนี้ก็คือขนาดย่อครูใช้เป็นขนาดจริงกับขนาดย่อนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดย่อนั่นเอง โอเคเนาะซึ่งนักเรียนทราบแล้วดังนั้นดูตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงครับเขาบอกว่าจากรูปนะครับเก้าอี้สูงสี่เซนแทนความสูงจริงคือหนึ่งร้อยเซนติเมตรแสดงว่ารูปย่อนี้ก็เป็นรูปย่อถูกไหมครับของจริงตั้งเท่าไหร่สูงหนึ่งร้อยเซนแน่พอเรามาย่อปุ๊บเหลืออะไรเหลือสี่เซนแสดงว่ารูปย่อนี้ใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อยี่สิบห้าครูเน่นขอทบทวนครับน่าดังนั้นนักเรียนก็ต้องใช้ความรู้เรื่องอัตราส่วนมาก่อนซึ่งข้อนี้เขาบอกว่าอะไรเอ่ยเก้าอี้เนี่ยสูงสี่เซนจากความสูงจริงๆคือหนึ่งร้อยเซนติเมตรถูกไม่ถูกงั้นถ้าครูเน่นจะเขียนตรงนี้เป็นอัตราส่วนครูเน่นจะเขียนอัตราส่วนได้ว่าอะไรครับก็คือสี่เซนติเมตรต่อหนึ่งร้อยเซนติเมตรซึ่งครูบอกแล้วว่าถ้าหน่วยเดียวกันเขาไม่จำเป็นต้องเขียนหน่วยกำกับไว้ก็ได้โอเคไหมครับซึ่งตัวนี้ A อัตราส่วนสี่ต่อหนึ่งร้อยยังไม่เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำดังนั้นครูเน่นขอทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้ไหม ตัวประกอบร่วมของสี่กับหนึ่งร้อยคือสี่ครับเก่งมากดังนั้นครูณเด่นก็เลยต้องทำไงครับต้องหารด้วยสี่ตลอดฝั่งนี้ก็ต้องหารด้วยสี่ด้วย ดังนั้นสี่หารด้วยสี่จะเหลือหนึ่งครับและหนึ่งร้อยหารด้วยสี่จะเหลือยี่สิบห้านักเรียนก็จะได้อัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนสี่ต่อหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งต่อยี่สิบห้าซึ่งเจ้าตัวนี้เราเรียกว่าอัตราส่วนอย่างต่ำซึ่งมันบังเอิญพอดีเลยครับเจ้าอัตราส่วนอย่างต่ำเนี้ยมันก็คือเป็นอะไรพอดีมาตราส่วนหนึ่งต่อยี่สิบห้าด้วยเห็นไหมอ่าดังนั้นมันจะมีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับนักเรียนโอเคเนาะไม่น่ายากใช่ไหมเอ่ย ไหนใครทันตรงนี้ยกมือให้ครูเด่นดูหน่อยครับ นี่น่ารักมากเก่งมากเลยนะดังนั้นมาตราส่วนกับอัตราส่วนจะใกล้เคียงกันนะครับนักเรียนดูดีๆเนาะอืมข้อนี้ขอทบทวนอีกทีนึงเขาบอกว่าเก้าอี้สูงในรูปย่อนะเป็นสี่เซนความสูงจริงคือหนึ่งร้อยเซนเขียนเป็นอัตราส่วนได้ว่าสี่ต่อหนึ่งร้อยซึ่งเป็นหน่วยเดียวกันเขาไม่ต้องเขียนหน่วยก็ได้นะครับแต่ถ้าคนละหน่วยเมื่อไหร่ให้นักเรียนเขียนหน่วยกำกับไว้ด้วยนะครับห้ามลืมโอเคนะซึ่งอัตราส่วนสี่ต่อหนึ่งร้อยเนี่ย ครูเน่นก็ทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำจะได้อัตราส่วนหนึ่งต่อยี่สิบห้าซึ่งก็ตรงกับมาตราส่วนของข้อนี้พอดีโอเคนะเดี๋ยวขอดูในกรอบสี่เหลี่ยมข้างล่างนิดนึงครับคุณครูเขาสรุปว่ายังไงครับมาดูเขาบอกว่าถ้าความยาวจริงของรูป ความยาวจริงและรูปย่อที่ใช้หน่วยเดียวกันการเขียนมาตราส่วนไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับค่ะก็ตรงกับอะไรครับตรงกับเรื่องอัตราส่วนเลยถูกไหมครับเหมือนกันเลยนะ อ่ะทีนี้เพื่อนขอพานักเรียนไปดูตัวอย่างบ้างเป็นตัวอย่างที่เจ็ดครับไปดูตัวอย่างที่เจ็ดกันเลย มาดูครับตรงนี้เป็นกระดานดำครับนักเรียนนี่ในห้องเรียนน่าจะมีเนาะกระดานดำมาดูครับเขาบอกว่ากระดานดำเนี้ยมีความยาวจริงเท่าใดเอาละแสดงว่าตรงนี้บอกรูปอะไรมารูปย่อมาครับซึ่งเขาบอกว่าความยาวเท่าไหร่นะตรงนี้ความยาวคือสี่เซนติเมตรครับแล้วเขาบอกมาตราส่วนมาด้วย หนึ่งต่อห้าสิบครับหมายความว่า อันที่เล็กกว่าก็คือหนึ่งเนี่ยมันเล็กกว่าห้าสิบอยู่แล้วถูกไหมครับหนึ่งก็คือแทนรูปย่อแล้วก็ห้าสิบแทนขนาดจริงนั่นเองดังนั้นจะได้ว่าอะไรเอ่ยมาดูวิธีการทำครับ มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าสิบหมายความว่า ความยาวในรูปหนึ่งเซนติเมตร แทนความยาวจริงห้าสิบเซนติเมตร โอเคนะครับก็คือหนึ่งต่อห้าสิบเนาะความยาวในรูปหนึ่งเซนติเมตรแทนความยาวจริงห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ความยาวในรูปเท่าไหร่ครับสี่เซนดังนั้นสี่เซนแสดงว่ากระดานดำมีความยาวสองร้อยเซนติเมตรนั่นเองซึ่งมาจากไหนครับนักเรียนดูอัตราส่วนตรงนี้นะ ชึบ อัตราส่วนหนึ่งต่อห้าสิบครับครูนักเรียนอยากได้เขาบอกว่าอะไรเอ่ย ในรูปยาวเท่าไหร่สี่เซนครูเรียนก็ทำทำตัวนี้จากเลขหนึ่งให้กลายเป็นเลขสี่ครับครูนักเรียนต้องคูณด้วยอะไรครับคูณด้วยสี่นั่นเองแล้วนักเรียนจำได้ไหมครับอัตราส่วนหรือมาตราส่วนเวลานักเรียนคูณด้วยตัวเลขใดต้องคูณตัวเลขนั้นตลอดทุกตัว ดังนั้นด้านซ้ายมือคูณสี่ด้านขวาของครูก็ต้องคูณสี่ด้วย ดังนั้นห้าสิบคูณกับสี่เป็นห้า สี่ ยี่สิบแล้วก็ใส่ศูนย์หนึ่งตัวเป็นสองร้อยนั่นเองครับ นั่นจะได้ว่า มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าสิบเท่ากับ มาตราส่วนสี่ต่อสองร้อยนั่นเองดันก็ได้มาแล้วว่า ถ้าความยาวในรูปเป็นสี่เซนติเมตรแสดงว่ากระดานดำจะยาวเท่าไหร่ครับของจริงจะยาวสองร้อยเซนติเมตรนั่นเองนักเรียนก็เขียนตอบคำถามให้เรียบร้อยนั่นเองครับโอเคเนาะไม่น่ายากใช่ไหมเอ่ยดังนั้นข้อนี้ไม่ยากเนาะลองไปดูอีกสักตัวอย่างได้ไหมครับได้โอเคงั้นไปดูต่อนะครับอันนี้จะใช้ความรู้คล้ายๆเรื่องอัตราส่วนเลยนะครับนักเรียนไม่ต้องตกใจไปไม่ยากครับไปดูต่อ ดูครับอ่ะฝั่งนี้บ้างเขาบอกว่าให้พิจารณารูปต่อไปนี้ครับมีรูปด้านซ้ายกับรูปด้านขวาเขาบอกว่าบ้านอยู่ห่างจากวัดกี่เมตรเขาถามตรงนี้คือบ้านนะ นักเรียนมองภาพไม่ออกนะบางคนบอกตรงนี้คือบ้านค่ะไม่ใช่นะนักเรียนเห็นแบบนี้อันนี้คือวัดนะเออมองให้ออกนะครับด้านซ้ายคือบ้านด้านขวาคือวัดนะครับมาดูเขากำหนดมาตราส่วนมาให้เท่าไหร่ครับมาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งร้อยเมตรนักเรียนสังเกตครับข้อนี้มาตราส่วนเขากำหนดหน่วยมาให้ด้วยหมายความว่าอะไรต้องเป็นหน่วยคนละหน่วยกันก็คือในรูปหนึ่งเซนติเมตรแทนความยาวจริงหนึ่งร้อยเมตรโอเคนะครับได้เนาะอ่ะทีนี้มาดูครับเขาบอกว่าจากรูปนะครับมาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งร้อยเมตรซึ่งบ้านนักเรียนไปดูบ้านอยู่ห่างจากวัดแปดเซนติเมตรนะครับตรงนี้นะคือแปดเซนติเมตรนั่นเองโอเคนะครับแล้วนักเรียนจะเห็นแล้วว่าถ้าบ้านอยู่ห่างจากวัดแปดเซนติเมตรหมายความว่า ดูนะมาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งร้อยเมตรนะครับในรูปอยู่ห่างแปดเซนนักเรียนก็ต้องทำจากหนึ่งเซนติเมตรให้กลายเป็นแปดเซนติเมตรครับโดยการทำไงครับหนึ่งกลายเป็นแปดคูณด้วยแปดนั่นเองถ้าด้านซ้ายคูณแปดด้านขวาของนักเรียนก็ต้องคูณด้วยแปดด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นจะได้แปดเซนติเมตรต่อหนึ่งร้อยคูณกับแปดเป็นแปดร้อยครับแต่ระวังหน่วยดีๆนะข้อนี้หน่วยไม่ได้เป็นเซนติเมตรนะครับขวามือหน่วยเป็นเมตรนั่นเองครับดังนั้นจะได้มาตราส่วนมาแล้วว่าจากมาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งร้อยเมตรหมายความว่าถ้าบ้านอยู่ห่างจากวัดแปดเซนนะครับตรงนี้นะแปดเซนติเมตรหมายความว่าความยาวจริงๆระยะห่างจริงๆของบ้านกับวัดเนี่ยก็คือห่างกันอยู่แปดร้อยเมตรนั่นเองครับนักเรียนก็เขียนตอบให้เรียบร้อยโอเคนะครับไหนใครทันยกมือสูงๆครับนี่น่ารักมากงั้นถ้าทันแล้วคุณขออีกสักหนึ่งตัวอย่างได้ไหมได้เผื่อบางคนยังไม่ทันจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นโอเคนะครับไปดูตัวอย่างที่แปดกันครับมาดูตัวอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าร้านค้าและโรงพยาบาลอยู่ห่างกัน สามพัน เมตรเอาละครับ สามพัน เมตรนะชุบตรงนี้ สามพัน เมตรชุบอ่าถ้ามาตราส่วนบนแผนผังคือหนึ่งเซนติเมตรต่อสามร้อยเมตรตัวนี้นะเขาให้มาตราส่วนมาแล้วครับตรงนี้ชุบหนึ่งเซนติเมตรต่อสามร้อยเมตรระยะห่างของร้านค้าและโรงพยาบาลบนแผนผังต้องยาวเท่าใดเอาแล้วเขาถามบนแผนผังครับดังนั้นเมื่อกี้ที่ครูวาดก็คือเป็นระยะห่างจริงๆนะเอออยู่ห่างกันทั้งหมดคือ สามพัน เมตรนะเขาถามบนแผนผังครับว่าบนแผนผังตรงนี้จะต้องห่างกันยาวเท่าใดนั่นเองดังนั้นมาดู มาตราส่วนเท่าไหร่นะครับหนึ่งเซนติเมตรต่อสามร้อยเมตรหมายความว่า ในรูปห่างกันหนึ่งเซนติเมตรความยาวจริงๆห่างกันอยู่สามร้อยเมตรนะครับโอเคนะดังนั้นเขาบอกว่าจะได้ว่าความยาวจริงเนี่ยห่างกันอยู่ สามพัน เมตรความยาวในรูปก็ต้องเป็น สามพัน หารด้วยสามร้อยเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยสิบเซนติเมตร แสดงว่านักเรียนทราบแล้วว่าในรูปตรงนี้จะต้องห่างกันอยู่ทั้งหมด สิบเซนติเมตรนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเป็นสิบเซนติเมตรก็จะได้ความยาวจริงห่างกันอยู่ สามพัน เมตรนั่นเองซึ่งมาดูวิธีคิดของครูณเด่นครับ นักเรียนจะได้มาตราส่วนก็คือหนึ่งเซนติเมตรต่อสามร้อยเมตรครับ ดังนั้นไปดูเขาบอกว่าระยะห่างจริงๆเนี่ยเท่าไหร่ครับ สามพัน เมตรนักเรียนก็ต้องทำจากสามร้อยเมตรให้เป็น สามพัน เมตรครับ ชึบ โดยการคูณง่ายๆเลยครับสามร้อยคูณอะไรได้ สามพัน คูณสิบครับเก่งมาก ถ้าฝั่งนี้ครูเด่นคูณสิบด้านซ้ายมือครูเด่นก็ต้องคูณสิบด้วยนั่นเองดังนั้นจากหนึ่งเซนติเมตรคูณสิบก็กลายเป็นสิบเซนติเมตรนักเรียนอย่าลืมเขียนหน่วยนะครับอย่าลืมเขียนหน่วยนะเพราะว่าข้อนี้เขาให้หน่วยต่างกันด้านซ้ายมือใช้หน่วยเป็นเซนติเมตรด้านขวามือใช้หน่วยเป็นเมตรนั่นเอง ดังนั้นก็จะได้มาแล้วครับว่าถ้าระยะทางจริงๆห่างกันอยู่ สามพัน เมตรหมายความว่าในรูปของนักเรียนจะต้องวาดห่างกันอยู่สิบเซนติเมตรนั่นเองซึ่งก็เท่ากับที่เขาคำนวณมาให้เมื่อกี้โอเคนะดังนั้นนักเรียนก็เขียนตอบนิดนึงครับว่า ดังนั้นเนี่ยร้านค้าและโรงพยาบาลบนแผนผังจะอยู่ห่างกันสิบเซนติเมตรนั่นเองก็ตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ได้ยากใช่ไหมเอ่ยดังนั้นครูขอทบทวนเรื่องนี้แล้วก็ย้อนกลับไปเรื่องอัตราส่วนนิดนึงครับว่า ถ้าเป็นอัตราส่วนที่มีหน่วยเดียวกัน นักเรียนต้องเขียนหน่วยกำกับในอัตราส่วนนั้นไหมไม่ต้องครับโอเคนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นคนละหน่วยกันเช่นเป็นเซนติเมตรกับเมตรนักเรียนอย่าลืมเขียนหน่วยกำกับไว้ในอัตราส่วนหรือว่ามาตราส่วนนั้นๆด้วยโอเคไหมครับได้เนาะโอเคดังนั้นไม่ได้ยากใช่ไหมเอ่ยได้ไหมครับไหนใครได้ยกมือให้ครูดูหน่อย นี่น่ารักมากนะครับโอเคงั้นถ้าได้แล้ววันนี้ครูเด่นก็สอนตัวอย่างไปหลายข้อทีเดียวนะครับดังนั้นถ้านักเรียนเข้าใจแล้วเนี่ยฝากไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมหรือนักเรียนคนไหนแบบโอ้โหครูขาเรื่องนี้ง่ายจังเลยนักเรียนสามารถไปทำแบบฝึกหัดล่วงหน้าก่อนที่ครูนักเรียนจะสอนได้เลยนะครับโดยใช้ควบคู่ไปกับหนังสือแบบฝึกหัดของอักษรคณิตศาสตร์ป .6 เล่มหนึ่งนั่นเองครับโอเคนะอย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวครูเรียนต้องขอไปเตรียมสอนในคาบหน้าก่อนแล้วกันนะครับดังนั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education